บทที่ สี่สิบเก้า รหัส หกหกหก ถ้าเธอมีสายตาพิเศษที่สามารถมองเห็นสนามแม่เหล็กนี้ได้ เธอจะเห็นเหมือนว่าโลกของพวกเรากำลังหายใจอยู่เลย นั่นคือมีการพองตัวยามที่มีการระเบิด และยุบตัวเมื่อไม่มีการระเบิดในแกนกลางโลก มันจะสลับ เดี๋ยวยุบเดี๋ยวพองอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา แต่การพองตัวสูงสุดของมันถึงอย่างไรก็จะไม่เกินค่าที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เริ่มต้น สำหรับดาวโลกไกอานั้นคือประมาณ สามในสิบสองส่วนของดาวโลกเทิงร่า มีข่าวดีและข่าวร้ายที่เธอจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับดาวโลกไกอา เธอจะเลือกฟังข่าวไหนก่อน ไคลเอิร์นถามเหมือนเล่นมุก ข่าวดีก่อนสิครับ มุกนี้เขาต้องฟังข่าวดีก่อน มันถึงจะสนุก ผมตอบ ข่าวดีคือขณะนี้ดาวโลกไกอาของเธอได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กให้ยกตัวสูงขึ้นเป็นค่าที่เมื่อเปรียบเทียบกับดาวโลกเทิงร่าแล้วจะเท่ากับ หกในสิบสองส่วน นั่นคือ นั่นก็หมายความว่าต่อไปนี้มนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่ดาวโลกไกอาจะมีความฉลาดมากขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัว แล้วข่าวร้ายล่ะครับ ผมถามต่อทันที ใจเย็นๆสิพ่อหนุ่ม เธอไม่อยากรู้เลยหรือว่าทำไมถึงมีการกำหนดค่าใหม่นี้ ไคลเอิร์นปราม ครับครับครับ อยากรู้ครับ ที่ผ่านมาดาวโลกไกอาของเธอเกือบทำให้ระบบของจักรวาลทั้งระบบเกิดความเสียหาย เพราะค่าความเข้มทางพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากโลกของเธอนั้นต่ำเกินค่ามาตรฐาน เนื่องจากจิตสำนึกของคนบนโลกต่ำตกต่ำถึงขีดสุดจนแทบจะไม่เหลือค่าพลังงานด้านบวกป้อนให้กับแกนโลกเลย เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ เหล่ารูปธรรมแห่งสมาพันธ์ที่อาสาไปเป็นช่างเทคนิคเพื่อดูแลค่าพลังงานของดาวโลกไกอา ต่างระดมกำลังเพื่อกอบกู้สถานการณ์ทางกายภาพในครั้งนั้นกันอย่างเต็มที่ เพื่อไม่ให้โลกแกว่งตัวและกระเด็นหลุดออกจากแนวโคจรของมัน เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจครั้งนั้นแล้ว พวกเขาจึงได้รับอนุญาตจากพระองค์ให้ดำเนินการปรับเปลี่ยนค่าความเข้มสนามแม่เหล็กโลกของเธอเสียใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต เอาล่ะ คราวนี้ถึงเวลาของข่าวร้ายแล้ว ไคลเอิร์นสร้างความตื่นเต้นให้ผมเล็กๆ ครับ ผมตอบ ถ้าเธอรู้จักสังเกตบนดาวโลกของเธอในช่วงเวลานี้จะเต็มไปด้วยรูปธรรมชั้นสูงจากต่างดาว พวกเขาได้เดินทางมาจากดวงดาวอันไกลโพ้น มาจากทั่วทุกสารทิศของจักรวาล มาเพื่อช่วยปรับเปลี่ยนค่าโครงข่ายสนามแม่เหล็กโลก ภายใต้รหัสปฏิบัติการว่า หกหกหก เลขรหัสนี้มาจากปริมาณค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กโลกของเธอ ที่จะถูกเปลี่ยนจาก สามในสิบสอง ส่วนมาเป็น หกในสิบสอง ส่วน หกตัวแรกคือ ค่าที่กำลังจะเปลี่ยน หกตัวที่สองคือค่าทางพลังงานที่เปรียบเทียบระหว่างโลก ดาวโลกเทิงล่ากับโลกไกอาที่มีค่ามากกว่าอีกหกส่วน และหกตัวที่สามคือ โลกของเธอจะต้องถูกแบ่งโซนในแนวดิ่ง ที่จะมีมนุษย์อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นออกเป็นหกโซน จากแต่เดิมมีเพียงแค่ห้าโซน เดี๋ยวก่อนครับ ผมเคยเห็นรหัสนี้ปรากฏในสารลึกลับที่อ้างว่ามาจากเหล่าซาตานเผยแพร่ในโลกของผมอยู่เหมือนกัน มันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าครับ ผมถาม คนที่มีญาณพิเศษบนโลกของเธอส่วนใหญ่จะสามารถรับรู้รหัสปฏิบัติการครั้งนี้ได้ โดยรหัสนี้ได้ถูกประกาศออกไปทั่วทั้งจักรวาล เพื่อให้ชนเผ่ารูปธรรมชั้นสูง เดินทางมาชุมนุมกัน มาช่วยกันปรับเปลี่ยนโครงสร้างดาวโลกไกอา แต่คนที่มีญาณพิเศษเหล่านั้นอาจจะไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของปฏิบัติการครั้งนี้ เขาเห็นแค่ภาพแห่งความหายนะครั้งใหญ่ เห็นภาพการล้มตายของผู้คนจำนวนมาก เห็นภาพของภัยพิบัติทุกรูปแบบ ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนจากความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เขาเลยเข้าใจว่านี่คือรหัสของซาตานหรือเป็นรหัสแห่งความหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ และนี่คือข่าวร้ายที่เธอจำเป็นต้องรู้ มันคือข่าวร้ายที่สุดเท่าที่ฉันเคยบอกกับใครต่อใครมาในชีวิต เหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของจักรวาลอย่างที่ไม่มีวันลืมกันเลย มันร้ายแรงมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมถาม ฉันเองก็ไม่อาจจะอธิบายให้เธอเห็นภาพได้ว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหน ฉันบอกได้แค่ว่าความรุนแรงของปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นรองก็แค่เหตุการณ์การสูญพันธุ์ของสัตว์ตัวใหญ่ที่เคยอาศัยอยู่บนโลกของเธอเท่านั้น ปฏิบัติการครั้งนี้พวกคุณจะทำอะไรบ้างครับ มันจะเป็นลักษณะของการผสมโรงไปกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทางธรรมชาติ ที่เป็นผลมาจากจิตสำนึกที่ตกต่ำของพวกเธอ ภารกิจของพวกเราคือ จะคอยควบคุมไม่ให้เกิดความรุนแรงมากในบางพื้นที่ และจะส่งเสริมให้ที่รุนแรงอยู่แล้วยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อปรับแต่งน้ำหนักมวลของผิวดาวโลกให้เหมาะสม โดยลำดับเหตุการณ์ท้ายสุดของปฏิบัติการครั้งใหญ่นี้คือ จะเกิดภูเขาไฟระเบิดทั่วทุกมุมโลกพร้อมๆกันมากเป็นประวัติการณ์ คล้ายๆกับที่เคยทำให้สัตว์ที่เธอเรียกว่าไดโนเสาร์นั้นสูญพันธุ์ เถ้าถ่านที่พ่นออกมาในชั้นบรรยากาศจะหนาแน่นมากจนแสงแดดไม่สามารถเล็ดลอดลงมาสู่พื้นผิวโลกได้ ทั่วทุกพื้นที่จะมืดมิดเป็นเวลานานถึง ห้าสิบหก วัน สิ่งมีชีวิตคนสัตว์และพืชจะล้มตายกันอย่างมากมายมหาศาล ทั้งจากการอดอาหาร การเข่นฆ่ากันเพื่อแย่งชิงอาหาร และจากโรคระบาดสิ่งมีชีวิตจะเหลือรอดเพียงแค่หนึ่งในสามของทั้งหมดในปัจจุบัน โดยที่เหลือรอดก็จะได้รับความบอบช้ำพิกลพิการทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส กว่าทุกอย่างจะเข้าสู่สภาวะปกติได้ต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งชั่วอายุคนกันเลยทีเดียว โดยค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กโลกภายใต้รหัสใหม่นี้ จะมีผลเฉพาะมนุษย์ที่เหลือรอด และที่จะมาเกิดใหม่ภายหลังเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปแล้วเท่านั้น เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ผมถาม มันเริ่มกระบวนการมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ขณะที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นี้ก็กำลังเกิดอยู่ และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขาตอบ ผมหมายถึงวันที่โลกจะมืด วันที่จะเกิดความโกลาหลวุ่นวายที่สุดนั่นนะครับ เหล่ารูปธรรมชั้นสูงที่เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่น ทุกคนกำลังรอสัญญาณบางอย่างจากพระองค์ ซึ่งพระองค์ก็กำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เช่นกัน รออะไรหรือครับ ผมถาม พระองค์กำลังรอใครบางคน ใครบางคนที่จะสามารถนำพากลุ่มคน กลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดให้ข้ามไปสู่โลกหลังมหาภัยพิบัติครั้งนี้ เขาคือใครกันครับ ถึงเวลาเธอถึงเวลานั้นเธอก็จะรู้เอง ไคลเอิญตอบ ครับ คุณคะ ฉันคิดว่าตอนนี้น่าจะได้เวลานอนกันแล้ว ทิมกับโคฮารุเดินทางมาทั้งวัน คงต้องการพักผ่อนแล้ว มัตสึดาเดินเข้ามาบอก อ้าวสิ ขอโทษที ฉันก็คุยเพลินไปหน่อย ไคลเอิร์นกล่าวขอโทษ ผมยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่เลยครับ ผมตอบ แต่ฉันเริ่มง่วงแล้ว ไปนอนกันเถอะ โคฮารุพูด ถึงอย่างไรมันก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ ฉันเตรียมห้องนอนไว้เรียบร้อยแล้ว มัตสึดาพูด ขอบคุณสำหรับการสนทนาดีๆในค่ำคืนนี้ ผมได้รับความรู้มากเลยครับ ขอบคุณสำหรับมีดเล่มนี้ และขอบคุณสำหรับอาหารค่ำที่แสนอร่อยด้วยนะครับ ผมไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณไคลเอิร์นและมัตสึดาก่อนที่จะแยกย้ายกันไปไปเข้านอน บ้านของไคลเอิร์นหลังใหญ่และมีหลายห้องนอนเหมือนกับเตรียมพร้อมสำหรับการรับแขกหลายๆคนพร้อมกัน จะบอกว่าที่นี่เป็นเหมือนโรงแรมขนาดเล็กก็จะว่าก็น่าจะได้ มัตสึดาพาเดินไปตามทางเดินแคบๆเพื่อไปยังห้องห้องหนึ่ง ในจำนวนนั้นทั้งหมดประมาณสิบห้อง ห้องนี้เป็นห้องประจำของโคฮารุเขา มัตสึดาพูดขณะที่เปิดประตูห้องนั้น เชิญพักผ่อนตามสบายนะจ๊ะเด็กๆ ฉันขอตัวไปนอนก่อนละ มัตสึดากล่าวทิ้งท้าย ราตรีสวัสดิ์ครับ ผมกล่าวลาตามมารยาท จ้ะ ราตรีสวัสดิ์เช่นกัน เธอหันกลับมาตอบ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมยังไม่ง่วงเลย แต่คืนนี้เมื่อหัวถึงหมอนยังไม่ทันไรผมก็หลับเป็นตาย ส่วนโคฮารุนั้นเธอนอนกอดผมแน่นทั้งคืน ผมมารู้สึกตัวอีกทีก็ใกล้เวลาเช้าแล้ว จากการปลุกของโคฮารุ ทิมคะ ร่วมรักกันนะคะ โคฮารุกระซิบเบาๆ ผมค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ และก็ไม่มีคำพูดใดๆกับเธอแม้แต่คำเดียว ผมใช้การกระทำของผมเป็นการแสดงออกแทนคำตอบว่าตกลง เช้าวันนี้เป็นอีกวันที่เราสองคนได้ร่วมบรรเลงบทเพลงแห่งความหรรษาทางเพศกันอย่างอิ่มเอม เสียงครวญแห่งความสุขของเธอดังออกมาจนทำให้ผมรู้สึกอายเจ้าของบ้าน แต่คิดในใจว่าที่นี่เขาคงไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าอายอะไร ผมจึงไม่ได้พยายามห้ามปรามเธอเกี่ยวกับการส่งเสียง เมื่อเสร็จภารกิจการสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ท้องฟ้าก็สว่างพอดี ใบหน้าและเรือนร่างขาวใสของโคฮารุ ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนจากแสงแดดอ่อนๆที่เล็ดลอดเข้ามาในห้อง เนื่องจากการออกแรงขับเคลื่อนร่างกายอย่างแรงในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ทำให้หัวใจของผมยังคงเต้นแรงอยู่ ผมจึงปล่อยให้โคฮารุนอนต่อ ส่วนผมค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง อย่างแผ่วเบาเพื่อออกไปสูดอากาศภายนอกยามเช้า ลักษณะทางเดินในบ้านของไคลเออร์นี้มีทางเชื่อมยาว ถ้าผมเดินกลับไปตามทางเดิมที่มาเมื่อคืนก็จะผ่านห้องครัวและไปจบที่ห้องรับแขกกับห้องเก็บมีด แต่ถ้าเดินไปอีกทางก็ดูเหมือนจะมีทางออกอีกด้านหนึ่ง เพราะเห็นแสงสว่างสาดเข้ามา ผมจึงคิดว่าจะจะลองเดินไปสำรวจอีกทางดูว่ามีอะไร ทันทีที่พ้นชายคาบ้านมา ภาพตรงหน้าได้สะกดให้ผมต้องหยุดอยู่ตรงนั้น ด้านนอกนี้เป็นลานโล่งเกือบจะไม่มีต้นไม้เลย ผมสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้ไกลสุดลูกหูลูกตา มองเห็นเนินเขาเตี้ยๆ สีแดงฉานสลับกันไปมา ประกอบกับท้องฟ้า ณ เวลานี้เป็นสีแดงอมชมพูสด เนื่องจากดวงอาทิตย์เพิ่งจะโผล่พ้นขึ้นมาจากขอบฟ้า มันเป็นภาพที่สวยงามแปลกตามากๆ เหมือนว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นโลกแห่งความเป็นจริง น่าจะเป็นโลกแห่งจินตนาการในหนัง ในหนังแฟนตาซีมากกว่า